โอเคสำหรับคนที่อยู่ใน100 Laws นะครับวันนี้คุณโชคดีมากเพราะว่า ผมกำลังเดินทางไปเขาใหญ่กับทีมงานแล้วก็ พูดกันแล้วก็ได้บทเรียนเจ๋งๆมาเลยนะครับเอาไปเลยหนึ่งอัน เรื่องของ อะไรนะพี่
เรื่องของการที่ anchoring หมายถึงว่าหน้าเราค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ คุณรู้ไหม ส่วนใหญ่คนไม่รู้อะว่าทำไมเนี่ย เราบางคนอยู่ด้วยกันนานๆความสัมพันธ์ของคนอยู่ด้วยกันนานๆไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือว่าพ่อแม่กับลูกทำไมอยู่ด้วยกันนานๆแล้วเนี่ย ถึงว่า เริ่มที่จะไม่รักกันเหมือนเดิมเริ่มที่จะมีความรู้สึกขุ่นเคืองบ้าง ผมบอกได้เลยมีสิ่งหนึ่งนะจำคำนี้ไว้คือการ anchor anchor คืออะไร anchor คือเหมือนคำ anchor มันแปลว่าสมอเรือใช่ไหมสมอเรือคือมันเกี่ยวไว้เลยอ่ะเกี่ยว เดี๋ยวจะอธิบายฟังมันชื่อมันเป็นเทคนิค NLP แต่อันเนี้ยมัน ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คำว่า NLP แต่ว่ามันเป็นหลักการจิตวิทยาอย่างหนึ่ง แปลว่าอะไร ถ้าคนคนหนึ่ง มีอารมณ์เข้มข้นนะไม่ว่าจะโมโหอยู่แล้วเห็นหน้าคุณนะ โมโหอยู่แล้วเห็นหน้าคุณ ครั้งหน้าเขาเห็นหน้าคุณอีกรอบหนึ่งเขาจะจำความรู้สึกโมโหได้ มันคือการเกี่ยวสมอเอาไว้เกี่ยวฮุกเอาไว้เกี่ยว ความรู้สึกนั้นสองอันนี้มันเชื่อมกันพูดง่ายๆสองอันนี้มันเชื่อมกันแปลว่าอะไร คุณอยากจะให้ แล้วอันนี้คนสามีภรรยาไม่รู้เรื่องนะไม่ส่วนใหญ่บางทีแบบทำงานกันทะเลาะกันทำงานด้วยกันด้วยอยู่บ้านก็มี ทั้งวันทั้งคืนเจอหน้าทั้งวันทั้งคืนนะแล้วก็มีเรื่องโมโหกัน อย่างผมเนี่ยจะเป็นกฎของผมเลยถ้าภรรยาผมแมรี่นะ แต่เขาไม่ค่อยมีอารมณ์ไม่ดีหรอกแต่ว่าถ้าเกิดเขาอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาอย่าไปอยู่ตรงหน้าเขา โอเคป่ะเพราะเขาจะแต่แมรี่ไม่เคยมีอารมณ์เข้มข้นแบบว่าแรงๆไม่ค่อยมีนะแต่ว่าผมกำลังเตือนคู่บ่าวสาวหรือว่าคู่สมรสต่างๆเนี่ย เรื่องนี้ โทนี่โรบินก็พูดมาตั้งนานจะสอนมาตั้งนาน จริงๆเวลาคุณแบบ scream แบบว่ากำลังแบบแบบ อารมณ์ร้อนแรงเนี่ยอารมณ์รุนแรงเนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้ๆเมีย หรือสามีเพราะว่าเขาจะครั้งหน้าเขาเจอคุณเขาจะจำความรู้สึกนั้นได้ แล้วอารมณ์เย็นแล้วคือพูดง่ายๆบางทีออกจากห้องเลยถ้าเกิดเริ่มที่จะเถียงกันแล้วนะเริ่มที่จะเถียงกันเริ่มที่จะ อารมณ์เริ่มที่จะขึ้นทั้งคู่แล้วเนี่ย บอกขอตัวง่ายๆเลยว่าบอกว่าโอเคเดี๋ยวขอไปอยู่ห้องหนึ่งหรือสักอย่างอย่าพยายามให้อารมณ์มันถึงดีกรีเป็น10เต็ม10แล้ว มันปัดกลับมาไม่ได้แล้วพอเริ่มที่เป็นร้อนแบบ2เต็ม10 3เต็ม10แล้วคุณรู้ตัวแล้ว อย่าให้เขาเห็นหน้าคุณเพราะเหตุนี้เพราะว่า เราไม่ต้องการให้คนมาเชื่อมหน้าเรา กับ ความรู้สึกรุนแรงแต่ให้คนเห็นหน้าคุณแล้วมีความสุขทุกครั้งดี ใช่ไหมถ้าเกิดแบบว่า คุณ ดูคนมีความสุขทุกครั้งแล้วก็ นี่เป็นเหตุผลนะถ้าเกิดผมแบบว่า จะทำอะไรในโซเชียลทุกอย่างผมจะต้องปรับอารมณ์ตัวเองให้ดีก่อนให้ happy ก่อนเพราะว่าเราต้องการให้คนเห็นหน้าเราเนี่ยแล้วเขามีความสุขแล้วเขาจำสิ่งนั้นได้เขาบอกเปิดขึ้นมาตรงนี้เห็นข้างหน้าคนนี้แล้วมีความสุขทุกครั้งเลยไม่รู้เป็นอะไร คุณต้องการให้คนเนี่ย กับหน้าคุณแบบนั้นไม่ว่าใครก็ตามคุณพ่อคุณแม่ด้วยลูกของเราด้วย นะครับ ฝากไว้แค่นี้บทเรียนนี้เจ๋งมากเลย จริงๆมีผมเคยสอนเรื่องนี้แบบเต็มๆเลยนะเทคนิคนี้แบบเต็มๆในคอร์สชื่อว่า Best Year Ever Best Year Ever สั่งจิตผู้อื่นด้วย สั่งจิตผู้อื่นสองคอร์สนั้นนะใครสนใจเรื่องของการ มีอิทธิพลในทางดีต่อผู้อื่นหรือว่าเปลี่ยนชีวิตคนอื่นด้วยตัวคุณเนี่ยหรือสะกดจิตผู้อื่นด้วยอย่างดีนะแบบดีนะด้วยตัวคุณนะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ที่บ้านดีไปเรียนคอร์สชื่อว่าสั่งจิตผู้อื่นมันดีมากนะครับใครดูคลิปนี้ก็บอกทีมงานผมว่าขอราคาพิเศษครับบ๊ายบาย